สวัสดีค่ะ ติงจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ถึงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติงมาแชร์สูตรมาร์กหน้านะคะ สาวๆคนไหนที่มีผิวหน้าดำหมองคล้ำนะคะ สูตรนี้จะเปลี่ยนผิวหน้าที่หมองคล้ำดำให้กลับมาขาวใสไร้ริ้วรอยก่อนวัยด้วยค่ะ สาวๆที่อยากมีใบหน้าที่ขาวใสไม่เหี่ยวแล้วก็ไร้ริ้วรอยต้องมาดูสูตรนี้กันดูนะคะ สูตรนี้ก็จะมีผงโกโก้ค่ะ
난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control.
ผงโกโก้นะคะ นี่ค่ะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ผงโกโก้นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นประโยชน์ต่อผิว และยังช่วยบำรุงเซลล์ผิวลดริ้วรอยแห่งวัย ช่วยปรับสภาพผิวที่หมองคล้ำดำให้กลับมาขาวกระจ่างใสได้ดีมากๆเลยค่ะ เวลาเราเครียดนะคะ เราสามารถชงโกโก้ร้อนดื่มได้ค่ะ เวลาที่เราเครียดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สูตรนี้ก็จะมีผงโกโก้ค่ะ ใช้หนึ่งช้อนชานะคะ มีโยเกิร์ตแล้วก็มีน้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ โยเกิร์ตใช้รสธรรมชาตินะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ
잊었다 생각했는데 추억이 잠시
น้ำผึ้งนะคะ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ
I can control.
ผงโกโก้ โยเกิร์ต แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ใช้อย่างละหนึ่งช้อนชาค่ะเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ผงโกโก้นะคะ ยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปมาร์กหน้า ขออนุญาตมาร์กใส่มือเลยนะคะ เราก็นวดวนเบาๆนะคะ นี่ค่ะ นวดวนเบาๆ เพื่อที่จะให้ส่วนผสมซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเป็นการกระตุ้นเลือดลมให้ไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ แล้วทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ นี่ค่ะ ไปลองทำมาร์คสูตรนี้กันดูนะคะ ผงโกโก้นะคะ นอกจากว่าจะชงดื่มเพื่อ เอ่อ เพื่อเพิ่มความอร่อยนะคะ หรือว่าเวลาเราเครียดเราชงร้อนๆ ชงเป็นโกโก้ร้อนนะคะ เพื่อลดความเครียดของเรานะคะ ยังมีประโยชน์ต่อผิวหน้าของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากมีผิวหน้าที่สวยใสต้องลองนำสูตรนี้ไปทำมาร์กกันดูค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ